Redfox สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ มาชมเกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับประจำสัปดาห์นี้ครับระหว่างเจ้าบ้านครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีเลยครับ มาดู line up ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นเดเกียครับกองหลังมีแม็กวาดินเลฟวาบิซาก้าครับอเล็กเตเลสกองกลางมีฟันเดบิกบ็อกบาครับบูโน่ฟาร์นันเดส ส่วนในลูกใช้ อันโทนี่มาร์เซียลครับมาคาร์แรดฟอร์ดและเอดิสันคาวานี่เป็นหน้าตัวเป้าครับส่วนทางด้านเชลซีครับ 4-2-3-1 เช่นกันครับ แนวลูกใช้ไคฮาเวตครับฮาคิมซีเยกคริสเตียนบริสิตและหน้าเป้าเป็นทิโมแวนเนอร์ครับ ก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับทั้งสองทีมครับ แมนยูคุมทีมโดยโอเล่กุน่าโซชานะครับส่วน เชลซีครับคุมโดยแฟรงค์แลมพาร์ดเอาแล้วครับเกมเริ่ม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายลุกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวาครับดูว่า 90 นาทีจะเป็นอย่างไรครับอเล็กเตเลส ถึงกันมาครับแม็กควายเปิดยาวมาเลยครับจังหวะนี้เป้าหมายคือคาวานี่ครับไม่ได้ครับ จอร์จินโญ่ครับให้มาพูลิสิต สูมาครับให้มาเบนชีเวลไหลมาครับจังหวะนี้เอาเลยครับพูลิสิตตรงกลางมีไคฮาเวตนะครับ พูลิสิตเลื้อยเข้ามา ติโมแวนเนอร์ไม่ผ่านแฮร์รี่แม็กไวร์ครับจังหวะนี้ แมนยูครับขึ้นมาที่อันโทนี่มาร์เซียล เอดิสันคาวานี่ไปโดนกองเต้ครับเบียดเอาบอลไปได้ เดโกซินวา เกิดสูมาครับ ให้มาที่เบนชีเวลยกมาข้างหน้าครับพูลิสิตจังหวะนี้โอ้โห บอลมาเข้าทางของวิกเตอร์ลินเดเลฟครับ แล้วมีเสียงนกหวีดครับจังหวะนี้ เป็นล้ำหน้าครับเอดิสันคาวานี่ครับ ฟรีคิกของเชลซีครับเตโกซินวาเตะยาวมา ทีโมแวนเนอร์มงตั้งมาครับ บอลมาเข้าทางของมาเซียลไหลมาครับคาวานี่ ออกมาทางซ้ายครับมาเซียลอเล็กเตเลสมองข้างหน้าแล้วก็ไหลมาอันโทนี่มาเซียลตรงกลางมีบรูโน่นะครับ มาเซียลทางซ้ายครับอเล็กเตเลสเติม เตเลสยังเปิดไม่ได้ครับไหลมามาเซียลโยนมาย้อยๆจังหวะนี้โอ้โหยังไงครับ บอลมาเข้าทางพูลิสิตครับ คริสเตียนพูลิสิต ข้างหน้ามีล้ออยู่ครับเบนชีเวล ชีเวลดันสูงแล้วครับวันนี้เจอกับปอบ็อกบาครับโอ้โหพาวันนี้บ็อกบามาได้ถึงเส้นหลังเบนชีเวลโยนลูกนี้ไปติดบ็อกบาครับยังได้อยู่ครับเชลซี ไคฮาวาส ทางขวาครับอัฟริเกตา เปิดเข้ามาจังหวะนี้โอ้โห มาเล่นปลอดภัยไว้ก่อนแล้วครับเอลอนบาบิซาก้า เตะมุมของเชลซีครับฮาคิมซีเยก ซีเยกเปิดย่อยๆมาลึกเข้ามือครับเด็กยาโชกมาครับ บอลเป็นของแมนยู คาวานี่ให้มาที่แรดฟอร์ดครับดูจังหวะนี้ของแมนยูครับ คาวานี่ทางซ้ายมีมาเซียลครับเลือกทางขวาวาบิซาก้า วาบิซาก้าเจอกับเบนชิเวลครับเปิดเข้ามาลูกนี้ติดจอร์จินโญ่เลยครับบรูโน่ฟาร์นันด์ครับมาที่ฟันเดอร์เบก ปอปอกบา ตอนนี้ฟันเดอร์เบก ไปขึ้นไม่ได้ครับเชลซีเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ แรดฟอร์ดครับให้มาวาบิซาก้าล่วงลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ เชลซีตัดได้ครับแวนเนอร์โอ้โหมามีดอนนี่ฟันเดอร์เบกกลับมาตันไว้ได้ วาบิสกาวางยาวเลยครับจังหวะนี้ก็ติดที่เตียโกซินวา จอร์จินโญ่ครับมาที่แวนเนอร์ ปูลิสิตครับไหลมา ปูลิสิตเปลี่ยนแกนมาเลยครับ เชลซ่าอัปลิเกตา เปลี่ยนแกนมาที่เบนชีเวลครับ ข้างหน้ามีภูลิสิตนะครับเบนชีเวล มา ออกมาครับไหลมาแรดฟอร์ด มาการแรดฟอร์ดยังไงครับข้างหน้ามีบรูโน่นะครับ แรดฟอร์ดพาบอลขึ้นมาจังหวะนี้มาครับแรดฟอร์ดโดนสไลด์ลูกนี้ไม่เอ้า มาผู้ตัดสินให้ฟาวครับ โอ้โหแล้วเจ็บด้วยครับแรดฟอร์ดเหลืองเลยครับเบนชีเวล โอ้โหดูครับ ผู้ตัดสินเรียกเปมาเลยครับ ดูจังหวะชีเวลเข้าครับโอ้โหมา โดนบอลแล้วโดนคนด้วยครับ ก็เข้าที่บอลแล้วครับชีเวลครับ แต่เข้าหนักไปครับผู้ตัดสินแจกใบเหลืองครับ ฟรีคิกของบรูโน่เปิดเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหเขี่ยวไปได้ครับเป็นโกโลกองแท้ เตะมุมของแมนยูครับบรูโน่ แฟร์นันเดสบรูโน่เปิดย่อยๆมาจังหวะนี้ได้โขกโอ้โหแล้วซ้ำอีกที 1-0 เลยครับ อันโทนี่มาซิยาล เอาละครับแมนยูออกนำเร็วเลยครับ27 นาทีเท่านั้นครับซัดเข้าไปครับอันโทนี่มาร์เซียล ดูครับจากภาคช้านะครับเปิดเข้ามาแล้ว นี่ครับมง ดาบแรกติดเมนดี้ครับดาบสองซ้ำเข้าไปไม่เหลือครับจ่อๆครับ ดูทีครับบอลเปิดจากบรูโน่นะครับ นี่ครับโอ้โห จ่อๆครับอันโทนี่มาร์เซียล 1-0ครับแมนยูออกนำเชลซีไปแล้ว เคิร์ซูมาครับ มาที่ชีเวล ยังไงครับจังหวะนี้ถึงกับมาเคิร์ซูมา จอร์จินโญ่ครับเปลี่ยนแกนมาที่ฮากิมซีเยก ทางขวาครับอาร์ปิลิเกต้าขึ้นกับมาซีเยก ให้มาครับกองเต้ อาร์ปิลิเกต้า คายฮาวาส ตรงกลางครับมีจอร์จินโญ่ ทางซ้ายเบนชีเวลเติมแล้วนะครับจอร์จินโญ่เลือกมาที่ซีเยกครับสั้นๆออกมาที่อาร์ปิลิเกต้าตั้งป้อมเปิดย้อยๆมาติดแบ็คไวครับ บอลยังเป็นของเชลซีครับ ผู้ลิสิทธิ์ให้มาจังหวะนี้อาร์ปิลิเกต้า ซีเยกวนอยู่ครับซีเยกให้มากองเต้ อิงโกโลกองเต้ไหลมาครับฮาแวร์ต คลายฮาแวร์ตยังไงครับโดนเบียดฮาแวร์ตซัดไกลจังหวะนี้โอ้โห มีโอกาสแล้วครับเชลซีครับ บอลจากคายฮาแวร์ตนะครับ โอ้โหนิดเดียวครับเสาแรกครับมา เดกาครับเตะยาวมา แรดฟอร์ด มาคาร์แรดฟอร์ดยังไงครับ โยกหนีคาซูมามาไม่ผ่านครับจังหวะนี้โดนลุมสองเชลซีขึ้นมา แวนเนอร์จ่ายไม่ดีแล้วครับจังหวะนี้แมนยูตัดได้คาวานี่มาทางซ้ายมาร์เซียลอันโทนี่มาร์เซียลโอ้โห แม่มีกองเต้ครับลงมาช่วยครับ บอลเป็นของเชลซีครับชีเวลให้มาที่กองเต้ เกอร์ซูมา มาที่เบนชีเวล ชีเวลถึงกันมาครับขึ้นเร็วไม่ได้ครับเชลซี กองเต้ คายฮาแวต ทางขวามี2คนเลยครับให้มาที่อัปเปริเกต้าไหลมาฮาคิมซีเยกเข้าเขตโทษซีเยกจับพลิกลูกนี้ติดเฮนรี่แม็กไวครับยังทันครับแม็กไว ตอนนี้ฟันเดอร์เบกเปิดยาวมาเลยครับ บอลไม่แม่นครับมาเข้าทางซูมาให้มา ทางซ้ายครับเบนชีเวล ตรงกลางมีแหวนเนอร์เปิดเข้ามาโอ้โห อย่างไรครับเชลซี จังหวะนี้แม็กไวเคี่ยวมาครับ แล้วไหลมาเอดิสันคาวานี่หลุดเลยครับเอดิสันคาวานี่โดนสไลด์ลูกนี้ไม่ฟาวครับโอ้โห เล่นที่บอลครับจอร์จินโญ่ เปลี่ยนแกนเลยครับเบนชิเวล ซีเอ็กไหลมาทีโมแวนเนอร์เข้าขวาแล้วโอ้โหเบาครับมา รับติดมือเลยครับเดเกีย แต่ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบครึ่งเวลาแรกครับ เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับออกนำเชลซีอยู่1-0ครับ เอาละครับครึ่งหลังเกมเริ่มครับเชลซีเป็นฝ่ายเริ่มเล่นครับตามหลังอยู่0-1ครับ บอลอยู่ที่เตียโก้ ไหลมาตรงๆเลยครับฮาวาสข้างหน้ามีแวนเนอร์ครับ จังหวะนี้อัปริเกตา เจอกับอเล็กเตเลสนะครับอัปริเกตาไหลมาหาคิปซีเข้าซ้ายมาที่กองเต้ยังไงครับมีล่วงลงไปนะครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับให้เป็นลูกได้เปรียบของเชลซี กองเต้ไหลมา ขายฮาแวร์ตเข้าซ้ายโอ้โห ต้องระวังนะครับซ้ายของไคฮาแวร์ตครับ บอลเริ่มจากเอ็นโกโลกองเต้ครับ เคาะไปมาแล้วได้ยิงครับโอ้โห ถือว่าได้ลุ้นเลยครับจังหวะนี้ของเชลซีครับ เตะยาวมาครับเดเกีย บอลมาอยู่ที่เซียครับ คืนกลับมาเตียโก้ยกมาข้ามมาที่เบนชิเวลเลยครับ ยังไงครับบอลบรูโน่ แฟร์นันเดสมาที่มาเซียลทางซ้ายครับฟันเดอร์เบกเติมอเล็กเตเลส ยังเปิดไม่ได้ครับวนกลับมา ตรงกลางครับบรูโน่ตอกส้นมามาเซียลให้มาที่เอดิสันคาวาดนี่ลูกนี้โอ้โหกองเต้มาตันไม่ได้ครับ แล้วเชลซีจะย้อนบ้างครับจังหวะนี้พูลิสิต เปิดยาวมาครับแวนเนอร์กิมต่อมาฮาแวส โดนบูโน่ไปแย่งแล้วครับจังหวะนี้แมนยูครับได้บอล คาวานี่ไหลออกมาทางซ้ายมาเซียล มาที่คาวานี่ครับ คาวานี่จังหวะนี้ช้าไปนิดนึงครับแล้วได้ฟาวล์ครับโอ้โห ผู้ตัดสินเดินเข้ามาเตือนไคฮาแวร์ตครับ จังหวะเบรกเกมครับ อยู่กับเอดิสันคาวานี่ จะพลิกไปแล้วครับแม่ฮาแวร์ตมากระแทกเลยครับ เป็นฟรีคิกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบรูโน่แฟร์นันเดสลูกนี้ฉลับโอ้โหชนคานแล้วแรดฟอร์ดซ้ำไม่โดนครับยังได้อยู่ครับวาบิซาก้า แอรอนวาบิซาก้ายกมาอีกทีลูกนี้ก็ติดชีเวลครับอเล็กเตเลสเข้าขวา เตเลสยังไม่ยิงครับไหลมา จังหวะนี้ล่วงไปบรูโน่ยิงลูกนี้ก็ผู้ตัดสินย้อนให้ได้ฟาวล์ครับ มันเตือนเอ็นโกโลกองเต้ครับผู้ตัดสิน อยู่กับอเล็กเตเลส โอ้โหกองเต้ไม่โดนบอลเลยครับมา แล้วเป็นฟรีคิกระยะอันตรายด้วยครับบรูโน่ แฟร์นันเดส ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห จากบรูโน่ แฟร์นันเดส ดูครับบรูโน่ครับปั่นเข้าไปเลยครับโอ้โห ดูอีกมุมครับมุมหลังประตูครับ ข้ามกำแพงฮุกเข้าไปเลยครับบรูโน่ แฟร์นันเดสครับ ของเต้ครับไหลมา จังหวะนี้ลึกออกไปเลยครับ บอลทุ่มมาครับตอนนี้ฟันเดเบกไหลมา ให้มาที่วิกเตอร์ลินเดเลฟครับ ออกมาทางซ้ายบ้างครับ บอกบายกมาแม่ต้องเล็งเลยครับเชลซีครับ 2-0 แล้วครับตอนนี้ หาแวตให้มา ทางซ้ายครับ ยกมาจังหวะนี้แวนเนอร์จักรยานอากาศโอ้โห ดูครับบอลจาก เบนเชียลครับยกมาแล้วติโมแวนเนอร์ม้วนเลยครับ อย่างกาตาก้อครับแวนเนอร์ ดาวิดเดกยาครับเตะมา คาวานี่มงตั้งมาได้ครับติดที่เบนชิเวล ขึ้นสูงเลยครับเตียโกซินวาตอนนี้เติมเกมบุกเลยครับ มาเซียวไหลมาจังหวะนี้ ยังไงครับบอฮาคิมซีเอ็ก โดนเกี่ยวไปครับ ดอนนี่ฟันเดเบก ไหลออกมาที่ เอดิสันคาวานี่ครับ คาวานี่เจอกับเคิร์ซูมาคาวานี่ยังไงครับจังหวะนี้โดนลุมสองคาวานี่ไม่ผ่านครับโอ้โห เดียโก้ โดนแย่งไปแล้วครับอเล็กเตเลส เปลี่ยนแกนมาที่แรดฟอร์ดโคกตั้ง จังหวะนี้ล่วงลงไปครับผู้ตัดสินไม่ให้ครับแวนเนอร์มาที่เตียโก้ อย่างไงครับแม่ให้ขึ้นกันมากองเต้ เปลี่ยนเร็วมาเลยครับตีโมแวนเนอร์มงตั้งจังหวะนี้ติดบูโน่ครับ บอลของแมนยูครับคาวานี่ให้มาบล็อกบา มาเซียวทางซ้ายมีเติมกับอเล็กเตเลส ไหลมาจังหวะนี้ของเตเลสถึงเส้นหลังโยนไม่โยนเตเลสย่อยๆมาได้ขึ้นลูกนี่โอ้โห เขี่ยวมาได้ครับเชลซี15 นาทีสุดท้ายครับยังนำอยู่ 2-0 ครับแมนยู แรดฟอร์ดโดนสไลด์จังหวะนี้เชลซีเก็บได้ครับ แม็กไวร์โคกตั้งมา ฮาแวตมาที่แวนเนอร์ ฮาคิมซีเย็กยกมาจังหวะนี้เอาแล้วครับเดียโกซินวาหลุดเข้ามาไหลมาที่แวนเนอร์ซัดลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โหเด็กยา super save ครับจังหวะนี้ดูครับ บอลไหลมาแล้วเตียโก้ครับจิ้มต่อมาแวนเนอร์ลื่นนิดหนึ่งครับปัดได้ครับโอ้โห super save ครับดาวิดเดเกีย เป็นเตะมุมของเชลซีครับโดยฮาคิมซีเอ็ก เปิดย่อยๆมาจังหวะนี้เคี่ยวมาครับฟันเดอร์เบก แถว2คาวานี่ตามมาเก็บครับ ให้มา มาเซียวทางขวามีป๊อกบาครับเลือกทางซ้ายดอนนี่ฟันเดอร์เบกเติมยาวเลยครับจังหวะนี้ฟันเดอร์เบกเติมขึ้นมาไหลมาที่คาวานี่จังหวะนี้สปินขึ้นมาลูกนี้โอ้โหเคลียร์ได้ครับเชลซี ฟันเดอร์เบกไหลมาอเล็กเตเลสตั้งป้อมเปิดย่อยๆมาติดแล้วครับ แล้วมีการเปลี่ยนตัวกันเกิดขึ้นครับ แมนยูส่งเฟสครับลงมาส่วนเชลซีดูจังหวะนี้กันก่อนครับ เชลซีส่งเมสันเมาส์กับคารันฮัตซันโอดอยครับลงมารวมถึงทามี่อับราฮัมครับ เปิดเกมบุกเต็มตัวแล้วครับเชลซี เดี๋ยวไหลมาจังหวะนี้ยังไงครับมาเซียวจิ้มต่อมาบรูโน่จ่ายต่อมาจังหวะนี้แรชฟอร์ดแล้วครับโอ้โหปัดได้ครับ เขี่ยวมาครับบอ ทุ่มมาครับแมนยู จังหวะนี้ยังไงครับแรชฟอร์ด ออกมาที่เอรอนวาบิซาก้าเปิดย่อยๆมาครับวันนี้โขกลูกนี้โอ้โห บอลลอยเข้ามือเมนดี้เลยครับ เตะมาครับเมนดี้ ทีโมเวเนอร์มองตั้งมาฮัสซันโอดอย ไม่ถึงแล้วครับติดอเล็กเตเลส บอลอยู่ที่เฟสครับ ฮัสซันโอดอย จังหวะนี้ไหลมาครับแวนเนอร์ เมสันเมาส์ ออกมาทางซ้ายครับ ชีเวลโดนบล็อกบาร์แย่งไปได้เอาละครับบอลของแมนยูแรดฟอร์ด มาขาดแรดฟอร์ดยังไงครับตรงกลางมีมาเซียวนะครับรออยู่แรดฟอร์ดโดนเตะลูกนี้เอาแล้วครับ เล่นเร็วครับแมนยูบรูโน่ ทางขวามีเติมจังหวะนี้คาวานี่ไม่ถึงครับโอ้โห เตะออกมาครับเมนดี้ แวนเดอร์โขกตั้งครับ วาบิซาก้า ไหลมาที่ป๊อกป่ะ ขอป๊อกบายังไงครับออกมาที่แรดฟอร์ด มาคัดแรดฟอร์ดยกมาจังหวะนี้ติดกองเต้ครับโอ้โหแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทำได้เปิดบ้านตอนเชลซีไปได้ครับ2-0ครับ ได้ประตูชัยจากบรูโน่ ฟาร์นันเดสครับนาทีที่59และประตูแรกจากแอนโทนีมาเซียลครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับหรือจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook ครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมทำในสิ่งที่คุณรักนะครับ สวัสดีครับ